เจ๊มอยมาเอง เล่านิทานเจ้าหญิงอลิสโตเต้ากับการขายเพื่อน เพจบันเทิงชื่อดังเจ๊มอย108 V1 ก็ได้ออกมาเล่านิทานเรื่องใหม่อีกแล้ว ที่ดูเหมือนว่าคอมเมนต์จากชาวเน็ตจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันว่าหมายถึงใคร ระบุว่านิทานก่อนนอน เจ้าหญิงอลิสโตเต้า เติบโตมาจากสาวธรรมดา แต่อัปเกรดตัวเองมาจนได้ดิบได้ดี เพราะเกาะคนรอบตัวที่มีแต่ดีกรีไฮโซคนดังจนวันหนึ่งได้ผัวเป็นเจ้าชายต่างถิ่นชีวิตก็พุ่งปัง มีแต่คนอิจฉาอยากเป็นเจ้าหญิง เจ้าหญิงเป็นคนวาสนาดีมีแต่คนรักคนเอ็นดู และโชคดีที่มีเพื่อนแต่ละคนคอย support อย่างจริงใจ แต่หารู้ไม่งูพิษดีๆนี่เอง ต่อหน้าเจ้าหญิงอลิสโตเต้าดูรักเพื่อนแคร์เพื่อนชอบออกตัวแทนเพื่อน ใครทำมึงบอกกูนะ เดี๋ยวจัดให้เองแต่ใครจะไปรู้ว่าลับหลังเจ้าหญิงกลับแอบร้ายชี้เป้าข่าวเสียหายให้เพื่อนมาแล้วนะ สื่อรู้บางคนรู้ แต่เพื่อนซีอย่างเจ้าหญิงเย็นๆคงไม่รู้ ในขณะที่เจ้าหญิงเย็นๆมีผัวหล่อ โปรไฟล์ดี ต่อหน้ากูยินดี แต่พอผัวเจ้าหญิงเย็นๆมีข่าวเสี่ยวข่าวเอี่ยวเว็บพานันเจ้าหญิงอลิสโตเต้าก็เอาเพื่อนและผัวมานินทาฉ่ำและที่น่าเจ็บช้ำคือคนให้ข้อมูลสื่อต่างๆเรื่องเว็บคือเจ้าหญิงอลิสโตเต้านี่แหละ ลิสต์รายชื่อแต่ละคนในวงการที่รู้จักกันทั้งนั้นนี่ไงผัวเพื่อนฉันก็ทำมีเอี่ยวไปรวมแก๊งกินเลี้ยงรวมพลคนทำบ่อน ตอนเป็นข่าวเว็บแรกๆสื่อหนึ่งตีเจ้าหญิงเย็นๆกับผัวหนักมากด้วยความเป็นห่วงเมีย ผัวเจ้าหญิงเย็นๆเลยทักไปให้ช่วยหยุดการเผยแพร่ข่าวหน่อยผมสงสารเมีย โชคดีที่ตอนนั้นตำรวจรวบแค่ผัวดาราท่านหนึ่งกับคนอื่น เพราะตำรวจยังไม่มีหลักฐานเอาผิดเจ้าหญิงเย็นๆและผัวนาง และช่วงนั้นเจ้าหญิงเย็นๆก็ออกมาให้ข่าวว่าตัวเองกับผัวไม่เกี่ยวข้องอะไรใดๆเรื่องเลยเงียบไปโดยปริยายแต่หารู้ไม่เรื่องนี้มันบานปลายเพราะเพื่อนตัวดีอย่างเจ้าหญิงอลิสโตเต้านั่นเอง เอ๊ะ แล้วข่าวที่ว่าเจ้าหญิงอลิสโตเต้า ยืมเงินเจ้าหญิงเย็นๆไปหมุนเหมือนกันจริงหรือเปล่านะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต่อหน้ามันดีกับเราลับหลังมันอาจทำร้ายเราและเพื่อนที่ดีคือเพื่อนที่พาเราไปกินหมูกระทะหลังเลิกงานแฮชแท็กอีพิมมีลุงป้อม ซึ่งหลังจากมีการเปิดเผยโพสต์นี้ของเจ๊มอย108 ออกมาเหล่าชาวเน็ตต่างก็ออกมาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าการบ้านเรื่องนี้อ่านแล้วรู้เลยโจทย์ง่ายๆนั่นเองครับ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ